สวัสดีท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมทางช่องเจสซี่ Channel ในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้แอดมินมีสูตรเลขวิ่งบนล่างค่ะ สูตรร้อยมาลัยนะคะสำหรับสูตรร้อยมาลัย งวดที่ผ่านมา สูตรหลักร้อยนะคะ ได้ที่หนึ่งกับสองก็ไปเข้าเป็นหลักหน่วยค่ะเดี๋ยวแอดมินจะนำมาเสนอในคลิปต่อไปนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สูตรนี้ สิบห้า งวดค่ะ ผิดแค่สองงวดนะคะ เข้า สิบสาม งวดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่แอดมินจะตัดมาให้ชม ตั้งแต่งวดที่ออกวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกหกนะคะ สูตรร้อยมาลัยใช้หลัก หลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็บวกหลักร้อยบนนะคะ บวกร้อยมาลัยสามบวกหนึ่งเป็นสี่ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกเก้าห้าหนึ่งค่ะข้างบน เก้าห้าหนึ่ง ผลรางวัลสองตัวล่าง ออกหกสามค่ะ เลขวิ่งของเราเข้าที่หลักร้อยนะคะงวดนี้ มานะคะ ก่อนนั้นก็เข้านะคะ แต่แอดมินไม่ได้ยกมานะคะ ตัดมาแค่นี้นะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะ สามบวกเก้าเป็นสอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้าค่ะ วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดผลรางวัลออก เก้าเก้าศูนย์ สองตัวล่างออกหนึ่งสี่นะคะ ค่ะ มาทั้งหลักร้อยทั้งหลักสิบนะคะ เข้างวดที่สองค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะคะห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองค่ะ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สองบวกหกเป็นแปด ผลรางวัลงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกหกนะคะ ผลรางวัลออกศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง งวดนี้ผิดนะคะ ผิด แล้วก็ เดินต่อมาตั้งแต่ผ่านงวดนี้มาก็คือยังไม่หลุดเลยนะคะ งวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองค่ะ คำนวณได้ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกค่ะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ผลรางวัลงวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองออก เจ็ดห้าเจ็ด สองตัวท้ายออกแปดห้านะคะ มาหลักร้อยมาหลักหน่วยบนนะคะ ค่ะ มาดูผลคำนวณของงวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง นะคะ ห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ด นะคะ หกบวกเจ็ดเป็น สิบสาม หนึ่งบวกสามเป็น สี่ ผลรางวัลงวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ออก ห้า สี่ สี่ เลขท้ายสองตัวออก แปด เก้า นะคะ อันนี้ก็ เข้า หลักสิบหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งค่ะ เราก็ผลรางวัลงวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง มาคำนวณนะคะ สองบวกห้าเป็น เจ็ด ค่ะ ห้าบวกห้าเป็น ศูนย์ ตัวเดียว เจ็ด นะคะ ผลรางวัลงวดวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งออก เก้า เจ็ด เก้า สองตัวล่างออก หก หนึ่ง นะคะ มาที่หลักสิบบนค่ะ ค่ะ มาดู ผลคำนวณของงวดวันที่ หนึ่ง เดือนสอง ปี หกเจ็ด นะคะ ศูนย์บวกห้าได้ ห้า ห้าบวกเก้าเป็น สิบสี่ นะคะ ห้าบวกสี่เป็น เก้า ผลรางวัลงวดวันที่ หนึ่ง เดือนสอง นะคะ ออก ข้างบนออก ศูนย์ หก สาม นะคะ สองตัวล่างออก ศูนย์ เก้า นะคะ อันนี้เป็นสูตรวิ่งบนวิ่งล่างนะคะ มาล่างงวดแรกนะคะนี่ มาหลักหน่วยล่างมางวดแรกเลยนะคะ ค่ะ ไปตามต่อค่ะ งวดวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะคะ ศูนย์บวกเจ็ดได้ เจ็ด ค่ะ เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้ เจ็ด นะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ ค่ะ ผลรางวัลงวดวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ออก สามเก้าห้า สองตัวท้ายออก สี่สาม นะคะ มาที่ เลขล่างอีกแล้วนะคะ หลักสิบล่างค่ะ ค่ะ มาดู งวดวันที่ หนึ่ง เดือนมีนานะคะ เราก็เอาผลรางวัลของงวดวันที่ สิบหก กุมภามาคำนวณค่ะ สี่บวกหนึ่งเป็น ห้า หนึ่งบวกสามเป็น สี่ ห้าบวกสี่เป็น เก้า ผลรางวัลงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ หกศูนย์สาม เลขท้ายสองตัวออกเจ็ดเก้า มาที่ หลักหน่วยล่างนะคะ ค่ะ มาดู งวดวันที่สิบหกเดือนสามนะคะห้าบวกสามเป็นแปดนะคะ สามบวกหกเป็นเก้า แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดใช้เจ็ดค่ะผลรางวัลงวดวันที่สิบหกเดือนมีนาคมสามตัวบนออกหกสองหกนะคะ สองตัวเลขท้ายสองตัวออก เจ็ดแปด มาอีกแล้วค่ะมาล่างอีกแล้วนะคะ มาที่เจ็ดล่างนะคะ ค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ เราก็บวกกันเลยค่ะเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก เจ็ดบวกหกเป็นสามนะคะหกบวกสามเป็นเก้า ผลรางวัล งวดวันที่หนึ่งเดือนเมษายนนะคะสามตัวบนออก สี่ แปดหนึ่ง เลขท้ายสองตัวออกเก้าศูนย์ มาที่ล่างนะคะ ค่ะ มาดู วันที่สิบหก เมษายนนะคะว่าจะได้ตัวไหนนะคะศูนย์บวกสาม ได้สามนะคะ สามบวกสี่ เป็นเจ็ดค่ะสามบวกเจ็ด ศูนย์ตัวเดียวนะคะรอผลนะคะ รอผลค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะว่า เริ่มแรกนะคะเขาจะเข้าที่บนหมดเลยนะคะ มาหลักร้อยบนนะคะ มาหลักร้อยแล้วก็มาหลักสิบบน งวดนี้ผิดหนึ่งงวดนะคะ มาหลักร้อยบนมาหลักหน่วยบนนะคะ มาหลักสิบบนหน่วยบนนะคะมาหลักสิบบนค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มานะคะ เข้ามาที่ หลักหน่วยล่าง สิบหกกุมภาพันธ์มาหลักสิบล่าง วันที่หนึ่งมีนาคมมาที่หลักหน่วยล่าง วันที่สิบหกมาหลักสิบนะคะ วันที่หนึ่ง เดือนสี่มาที่หลักสิบ มาหลักสิบล่างอีกแล้วนะคะ น่าจะเด่นล่างไหมคะ เด่นล่างกันบนไว้นะคะ วิ่งตัวเดียวบนล่าง เพราะดูดูไทม์ไลน์สูตรตอนแรกเข้าบนค่ะท่านผู้ชม มาโดดมาล่างตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เข้าติดต่อกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดมาล่างนะคะ ถ้าให้เด่นนะคะ แอดมินจะเด่นล่างเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเลขวิ่งมาฝากท่านผู้ชมคือเลขศูนย์ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมจะมาไหม เป็นสถิติการคำนวณย้อนหลังค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดค่ะท่านผู้ชม แต่ก็เดินดีนะคะ สิบห้างวด ผิดสองงวด ถูก สิบสาม งวดค่ะ สายวิ่ง ฝากไว้พิจารณาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังมีกิจการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้สวัสดีค่ะ